อาจารย์สวัสดีครับ โอ้โหแหวกหมอกมา
โอ้โห
สวัสดีครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องครับผมเหลี่ยมณเมืองราชครับเป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่เข็มรุ่นที่ 99 บางทีบางท่านไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์แต่ผมเคยเห็นไสยศาสตร์มาด้วยตาของผมเองแล้ว
เอาเลย
ไสยศาสตร์นั้นมีจริงหรือไม่ครับท่านโปรดใช้ดุลพินิจหรือว่าใช้วิจารณญาณกัน
วิจารณญาณครับ
ไสยศาสตร์นั้นมีจริงหรือไม่ครับผมเคยเห็นมาแล้วหลวงปู่เข็มคืออาจารย์ของผม
อ๋อ
นั่งขัดสมาธิไร้เวทมนต์คาถาพุทธังรัตนานังธรรมังรัตนานังสังฆังรัตนานังสาธุสาธุสาธุกองไฟยาวประมาณ10 เมตรหลวงปู่เข็มก้าวไปกองไฟก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไฟเริ่มไหม้สบงหลวงปู่เข็มหลังจากนั้นหลวงปู่เข็มถูกไฟคอกตายกลางกองไฟ
อ้าวแล้วจะพูดทำไมเนี่ย
อ้าว แต่ว่าผมเป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่เข็ม
อ๋อ
วันนี้ได้ถ่ายทอดพลังจิตของอาจารย์ของผมท่านจะเชื่อหรือไม่ว่าไสยศาสตร์นั้นมีจริง ขอเด็กสักคนหนึ่งครับ เด็ก
เหมือนวัว
ออกมาจากขวดได้ไงเนี่ย
ไม่ใช่กุมาร
ขอเก้าอี้ตัวหนึ่งแทนเอาเก้าอี้ให้น้าตัว
แทนนี่คือใคร
แทนคือผู้ช่วย
อ๋อ
เด็กคนนี้มีไข่เม็ดเดียว
อ๋อทองแดง
ปืนยิงไม่เข้ามีดแทงไม่เข้าเมื่อวานหมาบ้ากัดจมเขี้ยวเลย
โอ้โห เลศ
หนู มาเป็นอับดุลให้น้าหน่อย
เขาชื่อไม้
เรียกอะไรนะ
น้องไม้มาเป็นอับดุลให้น้าหน่อย
โอ้โหน้องไม้กูแก่พ่อมึงไอ้นุ้ย
อ้าว
แม่น้องไม้
เอาอย่าดื้อไอ้หนูอย่าดื้อ
หนุ่ยเฮียแล้วเหลี่ยมนะเมืองลาด
อ๋อกูแก่พ่อไงไอ้เหลี่ยม
มาโอ้โห
อย่าดื้อ
อีสัตว์ขนตาหรือรั้วบ้านนะมึงอะ มานั่งนี่เดี๋ยวน้าให้พระ
ไม่เอาอ่ะ ไม้จะดูงู
ดูเลยนะ
ดูงู
ดูกระจูกูนี่
อ้าว
มาเร็วๆเร็ว
หนูนั่งหนูนั่ง
เดี๋ยวพอน้าเสกอับดุลปั๊บหนูชักเลยนะครับ
ได้
เข้าใจไหม
ได้ค่ะ
เอาผ้าคลุมเอาผ้าคลุมร่าง ฮะ เอาผ้า เอาผ้า
สร้างสวยหลังเช้าเป็นไว้ทวาพระเช้า
คลุมไปที่ร่างของเขาไสยศาสตร์มีจริงหรือไม่ครับ อย่าละสายตาครับมองมาข้างบนนี้ครับ เสกอับดุลนบัดนี้ เอาวิญญาณของเขาออกจากร่างไปและเสกวิญญาณอับดุลเข้ามาอยู่ในร่างเขาประสเนเมียประประสเนประประสเนเมียประประประกราบเรียนไปยังท่านสุภาพสตรีมีครรภ์กรุณาเอาไปเกาข้างนอกเลยนะฮะ
คนละคันกันแล้ว
อย่าเดิน
ประสเนเมียประประสเนเมียผู้หญิงนะฮะอย่านั่งขาไกวห้างนะครับเวลาผมเสกเอาลงเลยนะครับ
ทำไมฮะ
มันจะเบี้ยวเอาลง
ไอ้นุ้ยไม่ใช่ดินน้ำมัน
ประสปะปะจะมาประประเจียประประเสนยประจะไปอาเสียบจะไปจะไป มาแล้วครับ
มาแล้วเหรอ
อับดุลไอ เสียงของอับดุล
อ้อม
อับดุลไออับดุล
ไอ้
มายัง
มาแล้ว
ทาได้ตอบได้
จะได้
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
อับดุล
ไอ้
อับดุลโต๊ะที่พ่อชี้นี่นั่งกี่คน
ไอ้ 6 คน
ทำไมรู้
กูเห็น
เอาไอ้เหี้ยใครคุมผ้าเนี่ย
ไอ้ไมเคิลไอ้เหี้ย
คุมให้มิดหัวมันไอ้บ้า ให้มิดเลยให้มิดเลย ให้มิดล่างคุมให้มิด
เอาลองทรงหรือหัวขวานครับ
คุมหัวขวานพ่อมึงเลย
เอามีหัวขวาน
ปิดปีกปิด
โอ้โหหลายชั้นเลยเหรอ สองชั้นแล้ว
เสกวิญญาณอับดุลนบัดนี้ครับ พระเสนียปะปะเสนียปะปะเสนียปะปะแท้เชปะปะฮะ ปะปะเนี่ยปะปะที่ปะฮะปะที่ปะปะปะเสนียประปะเสนียประช่วยขเนียกระโดดทมทม ช่วยขเนียกระโดดทมทมวันศุกร์วันเสาร์จะจอยโรงแรมเต็มท่านจะจอยไปช่วยในทุนทางด่วนตะละวายพวกขายอ้อยขายสิ้นหนุ่มหุ่นจอยด้วยโอมประเสนียมาปะปะจะ อะไรนะกากแอคชั่นเหรอเนี่ย
อะไรคะ
ไอ้เหี้ยกางเกงในกูไอ้เหี้ย
เอาออกปะเสียปะปะเจียวเนี่ยปะเลี้ยงเตะปะปะไปเสียเนี่ยเปี้ยแล้ว วิญญาณอับดุลเข้าไปอยู่ในร่างแล้วจะตบจะตีลากออกไปก็ลดทับตาย อับดุล
ก็จะไปเสียอย่างนี้ล่ะคะ
เด็กจะเสียงกระเสา
อ๋อ
อับดุล อับดุล มายัง
มาแล้ว
หาอะไรตอบได้
ตอบได้
หญิงรู้จักชายรู้จักอับดุลตามมาอับดุลตามมาอับดุลที่พ่อถือนี่อะไร
ไมโครโฟน
ไสยศาสตร์เป็นสิ่งที่ลึกลับนะครับมองด้วยตาเปล่ามองไม่เห็นอับดุลตามมาตามมาอับดุลอับดุลที่พ่อชี้นี่อะไร
หลอดไฟ
โอ้โหไสยศาสตร์ท่านจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับตามผมมาครับอับดุลอับดุลตามมาตามมาอับดุลนี่อะไร
ขาไม้
มันเป็นเรื่องจริงครับมันเป็นสิ่งที่ลึกลับครับอับดุลตามมาอับดุลตามมาอับดุล อับดุล เสียงอะไร
กีตาร์
เดินเดินเดิน มายัง
มาแล้ว
อับดุลฟัง อะไร
กีตาร์
เห็นป่ะเห็นป่ะ เดินเดินเดินฟังฟังฟัง อะไร
กีตาร์
กีตาร์พ่อมาดูดีๆนี่นะ
ก็มึงเขียนให้กูกีตาร์นี่ไง
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยไอ้บ้า
ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติครับ
อ้าวไอ้เฮียนี่ใครอะเนี่ย
พี่นีโน่เนี่ย
นีโน่หายไปช่วงเดียวเท่านั้นเองนะครับมีการแสดงที่หลอกลวงมาสู่สายตาของท่านผู้ชมอีกแล้วหรือนี่นะครับไปนะครับอีอัปรีครับ
อับดุล
มึงด้วย
เหลี่ยมนะมึง
อะไรเนี่ยคุณเรียกไปนะฮะไปไกลๆส้นตีนนะครับไปมึงไปซ้อกันมาให้ดีเลยเอาการแสดงแบบนี้มาหลอกลวงประชาชนได้ยังไงครับ
ทำไมอ่ะ
การแสดงคอนเสิร์ตครั้งนี้ถ่ายทอดไปทั่วประเทศถ้าจะชมการแสดงแบบนี้ครับผมมีการแสดงที่ลี้ลับ สุดยอดของเรือนร่างมนุษย์ครับผมจะพาท่านมาพบกับคนมหัศจรรย์มีประสาทหูที่ไวมากนะครับ มาพบกับ หญิงสาวที่มีความมหัศจรรย์แต่เขาไม่ใช่คนไทยครับเขามาจากไทเปและเขาผู้นั้นก็คือมิสเตอร์ลีจิงของเรานี่เองครับ ว่าเส้นแค่ข้าวกาวะไอ้เสียแค่วะ
กูพูดไทยได้
นะครับเธอมีประสาทหูที่ไวมากนะครับ
ทำไมเอาคนท้องคนไส้มาเล่น
ไม่ใช่ครับหูของเธอนี่มีความไวต่อเสียงกว่าคนปกติถึง15เท่า
ไม่เชื่อ
อ่ะเขาไม่เชื่อ
เฮ้ยเป็นไรเนี่ย
ตรงนี้มีมดเดินอยู่5ตัว
หลอนแล้วหลอนแล้วไอสัตว์เล่นมากหลอน
ก็5ตัวเขายังรู้นะครับว่ามดเดินอยู่5ตัวเราจะมาทดสอบว่าเขามีประสาทหูไวขนาดไหนเรามาชมการแสดงกันผมจะทดสอบให้ดูกันชัดๆเลยนะครับเอาถุงมานะครับถุงใบนี้เป็นถุงดำนะครับถ้าคลุมไปที่หัวนี่จะไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลยนะครับถ้าไม่เชื่อผมจะใส่หัวให้ดูครับ ฮะ อะไรเนี่ยดูสิผมมาถุงเนี่ยคลุมเข้าไปผมมองไม่เห็นอะไรเลย อะไรเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงครับ
ไอ้เฮียนี่บ้า